เชื่อว่าคงมีหลายคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวที่ต้องมีสระว่ายน้ำอยู่ในรีสอร์ทหรือโรงแรมกันอย่างแน่นอน โดยในยุคสมัยปัจจุบัน การมีสระว่ายน้ำนอกจากจะได้แช่น้ำหรือได้ว่ายน้ำออกกำลังกายแล้วนั้น ยังทำให้เราได้มีรูปไว้อวดเพื่อนๆได้อีกด้วย แต่นอกจากสระว่ายน้ำที่มนุษย์เราสร้างขึ้นแล้ว ก็ยังมีสระว่ายน้ำตามธรรมชาติที่สวยงามอยู่อีกหลายแห่ง และมีน้ำใสไม่ต่างจากสระน้ำของที่พักเลยทีเดียว แถมบริเวณรอบๆยังมีแต่ธรรมชาติ ซึ่งเราจะได้แช่น้ำท่ามกลางธรรมชาติและชมความสวยงามของสถานที่ไปพร้อมๆกัน รับรองว่าคุณจะต้องอึ้งหากได้เห็นกับตาของตัวเอง จะมีที่ไหนกันบ้างไปชมกันเลยกับ หก สระน้ำธรรมชาติที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน หนึ่ง หลุมสระว่ายน้ำธรรมชาติโทซัว ประเทศซามัว หลุมยุบจากธรรมชาติส่วนใหญ่เกิดจากกระบวนการละลายของชั้นหินด้วยสารละลายที่เป็นกรดหรือน้ำฝนที่เป็นกรดไหลซึมลงใต้ดิน เมื่อหินจำพวกคาร์บอเนตเช่นหินปูน หินโดโลไมต์ทำปฏิกิริยากับน้ำสารละลายกรดก็จะเกิดเป็นการละลายกลายเป็นโพรงหรือช่องว่างใต้ผิวดิน เมื่อกาลเวลาผ่านไปทำให้กลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินอกจากนี้ยังสามารถปีนลงไปเล่นน้ำที่ใสราวกระจกที่ต่ำจากพื้นดินถึง สามสิบ เมตร โดยภายในบริเวณนี้ยังถูกล้อมด้วยต้นไม้ใบไม้สีเขียวสดใส มีแสงแดดสีทองทอดผ่านช่องว่างระหว่างใบไม้ และสีพื้นน้ำที่ประกายสดใสดั่งมรกตอยู่ด้านล่าง และยังสามารถดำดิ่งสำรวจถ้ำใต้น้ำที่ทะลุไปฝั่งทะเลใหญ่ได้ด้วย นอกจากหลุมสระว่ายน้ำธรรมชาติโทซัวแล้ว ในเกาะอูโปลู เราจะสามารถสัมผัสถึงธรรมชาติที่สวยงามมากมาย เช่นหาดลาโลมานูอันงดงามที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของเกาะอูโปลู หรือหาดซาลามูมูทางใต้เพื่อชมสวนปาล์มและเล่นกระดานโต้คลื่น หรือจะเดินสำรวจริมชายหาดที่สวยงาม หรือชมป่าฝนที่เต็มไปด้วยน้ำตกและสัตว์ป่ามากมาย ซึ่งจะทำให้คุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สอง น้ำตกฮาวาสุ ประเทศสหรัฐอเมริกา น้ำตกขนาดใหญ่สายน้ำสีฟ้าใส ตกลงไปสู่แอ่งน้ำสีเทาควอยที่อยู่เบื้องล่าง สีฟ้านั้นตัดกับสีแดงส้มของภูมิประเทศรอบๆได้ดีทีเดียว น้ำตกฮาวาสุเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เป็นน้ำตกที่มีทัศนียภาพที่สวยงาม และมักได้รับการตีพิมพ์ลงในนิตยสารชื่อดัง รวมไปถึงการถูกกล่าวถึงในรายการโทรทัศน์ รายการท่องเที่ยว สารคดีต่างๆอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะความงดงามของสายน้ำสีฟ้าที่ไหลผ่านซอกหลืบหิน และผนังหุบเขาลึก ไหลลงสู่แอ่งด้านล่างกว่า หนึ่งร้อย ฟุต ก็เกิดเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่มีน้ำสีฟ้า สีเขียว สวยงาม สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเป็นอย่างยิ่ง คนส่วนมากจะเข้าใจว่าน้ำตกฮาวาสุนั้นตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแกรนด์แคนยอน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ โดยน้ำตกฮาวาสุเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในเขตอนุรักษ์ชนพื้นเมืองดั้งเดิม หรือชนพื้นเมืองชาวอินเดียนแดง ซึ่งอาศัยในแกรนด์แคนยอนมาหลายชั่วอายุคนแล้ว น้ำตกแห่งนี้ถือได้ว่าเป็นที่ที่มีความโดดเด่นที่สุดในแกรนด์แคนยอน เนื่องจากบริเวณรอบๆน้ำตกนั้นค่อนข้างมีความสวยงามและยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเหล่าต้นไม้ ซึ่งสร้างความร่มรื่นให้กับพื้นที่โดยรอบน้ำตกได้เป็นอย่างดี สาม Cenote Ik Kil ประเทศเม็กซิโก หนึ่งในหลุมว่ายน้ำที่สวยที่สุดในโลก ตั้งอยู่ใกล้กับซากปรักหักพังมายันของ Chichen Itza หลายคนบอกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่สวยงามที่สุดในเม็กซิโก Cenote Ik Kil ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยอดเยี่ยมรวมถึงร้านอาหารและกระท่อมสำหรับการพักค้างคืนอีกด้วย สระน้ำทรงกลมแห่งนี้มีน้ำตกที่สวยงามและพืชพันธุ์สีเขียวจำนวนมาก มีน้ำใสที่เหมาะสำหรับการดำน้ำและว่ายน้ำ มีบันไดแกะสลักที่ทอดยาวไปสู่ลานว่ายน้ำ แต่คุณจะต้องปีนลงไป ยี่สิบหก เมตร เพื่อไปยังหลุมว่ายน้ำที่ลึกกว่า สี่สิบ เมตรนี้ โดย Cenote Ik Kil ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวมายา ซึ่งครั้งหนึ่งเคยทำการประกอบพิธีกรรมเพื่อเทพเจ้าฝนของพวกเขาที่นี่ โดยมีหลักฐานคือกระดูกและเครื่องประดับ ซึ่งถูกค้นพบในน่านน้ำลึกของที่นี่โดยนักโบราณคดีและนักชีววิทยาศาสตร์ สี่ อุทยานแห่งชาติแลงคอยมารันฮาน ประเทศบราซิล หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติชั้นนำของบราซิล ตั้งอยู่ในรัฐมารันเยา ทะเลสาบกลางทะเลทราย เป็นระบบนิเวศที่เกิดขึ้นของเนินทรายสีขาว ซึ่งครอบคลุม หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ที่นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกตามากๆ กับเนินทรายขาวขนาดใหญ่ที่ถูกลมพัดจนเป็นลอนคลื่นและแอ่งกระทะ ซึ่งแอ่งกระทะนี้เองจะกักเก็บน้ำไว้ เกิดเป็นภาพศิลปะของธรรมชาติ ด้วยความเวิ้งว้างของพื้นที่โดยรอบ ทำให้ที่นี่มีวิวพระอาทิตย์ตกที่สุดแสนจะสวยงาม และเนื่องจากในช่วงฤดูฝนของประเทศบราซิลจะฝนตกบ่อยและหนักมาก เนินทรายขนาดใหญ่ก็จะทำหน้าที่ในการกักเก็บน้ำจนกลายเป็นทะเลสาบสีมรกตขั้นกลางระหว่างเนิน ซึ่งมีขนาดใหญ่ยักษ์ที่ใครๆก็อยากจะมาแหวกว่าย เป็นสิ่งมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่สวยและแปลกตา จนเรียกกันว่าทะเลสาบคริสตัล ห้า ทะเลสาบจีโอล่าประเทศกรีซ ทะเลสาบที่แยกตัวออกมาจากทะเลของเกาะ Thassos ในประเทศกรีซโดยเหตุผลทางธรณีวิทยา ที่นี่ถูกแยกออกมาโดยแถบหินแคบๆ บริเวณรอบๆสระน้ำใสดูเหมือนคริสตัลเหนือแนวปะการังที่อยู่ใต้พื้นทะเล ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเป้าหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่ต้องการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีเพียงไม่กี่คนที่ได้มาสัมผัสถึงธรรมชาติ แล้วจะได้รับรู้ถึงสระว่ายน้ำธรรมชาติ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสระน้ำที่สวยงามที่สุดในโลกแห่งนี้ การเดินทางมายังทะเลสาบจิโอล่าไม่สามารถเดินทางได้โดยรถยนต์ธรรมดา เนื่องจากไม่มีถนนตัดผ่านเข้าไป จำเป็นต้องใช้วิธีการเดินเท้าหรือไกด์ทัวร์จากคนในท้องถิ่น แต่ทุกคนที่ได้ไปสัมผัสกับความสวยงามตามธรรมชาติของน้ำคริสตัลใสในทะเลสาบแห่งนี้ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้มค่าที่ได้มาจริงๆ ได้ว่ายน้ำในสระน้ำธรรมชาติ พร้อมกับรับชมทัศนียภาพของทะเลบริเวณหมู่บ้าน Astris ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวธรรมชาติต้องไม่พลาดที่จะไปเยี่ยมชมทะเลสาบแห่งนี้สักครั้งในชีวิต หก สระน้ำของปีศาจประเทศซิมบับเว หนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในการว่ายน้ำคือด้านบนของน้ำตกวิกตอเรียในแซมเบีย ซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก หลุมว่ายน้ำตามธรรมชาติแห่งนี้เรียกว่าสระว่ายน้ำของปีศาจ โดยสระแห่งนี้จะอยู่ใกล้กับจุดที่น้ำจะไหลลงสู่น้ำตก หรือเรียกได้ว่าขอบน้ำตกก็ว่าได้ โดยการมาเที่ยวที่นี่จะได้รับทั้งการแช่น้ำและได้ถ่ายรูปอวดความหวาดเสียวไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็เป็นจุดขายของสระแห่งนี้ การจะเดินทางไปเยือนที่นี่ต้องไปพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น และเดินทางได้ในช่วงหน้าแล้ง ราวเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน โดยผู้เชี่ยวชาญจะนำทางเราเดินไต่ไปตามน้ำตกที่น้ำตื้นและไม่เชี่ยวกราด บางช่วงต้องว่ายน้ำข้ามไป บางช่วงต้องโหนเชือกไปตามทาง ใครที่พกกล้องไปต้องลำบากหน่อย ต้องคอยระวังกล้องเปียกน้ำหรือไม่ก็ต้องให้ไกด์ช่วยถือให้ แต่ความลำบากทั้งหมดก็ดูเล็กน้อยไปเลย เมื่อเราจะได้มาถึงจุดแช่น้ำที่สระว่ายน้ำของปีศาจแห่งนี้ ที่ทั้งสวยงามและน่ากลัวไปพร้อมๆกัน